สวัสดีครับผมเจอเจอกันในศาสตร์ราหูภ่ารวยนะครับผมอาจารย์คิดภูมิตะกศิลาหรือนนามฉาย,ยาหมอดูหน้าโหดนะครับในการวันนี้ก็จะมาหาข้ากับข้าวกันนะครับในวันเสาร์ที่ที่นะครับใกล้จะวันหัวใหญ่ออกกันละก็รุนรุนกันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็ ากายปีใหม่แล้วก็อขอไวพรให้ทุกท่านตรงประสบแต่โชคดีกันนะครับสิ่งมีดีที่มันเลวร้ายที่มันผ่านมาในปีเก่าขอให้มันผ่านไปไม่ต้องมาตามหาเราอีกนะครับผมมาจับดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นข้ากับข้าวกันดีกว่าน,นะครับดวงดาวดวงแรกที่โคจอเข้ามาอยู่ในตำแหน่งลาพะก็คือช่งลาบก้อนโตโตนะครับดวงดาวแรกก็คือดาวเสาร์นะครับเลขเจ็ดนะครับตามต่อควบคู่กันมาคือเลขสองนะครับสองดวงดาวที่สือค่อนข้างเป็นศัตรูกันอีกนะครับ เลขคูพ่พ,พัดผ้าคู่นะครับคู่พ,พัดผ้าคู่น้ําตาลนองหน้านะครับถือว่าใครใช้เบอร์นี้ก็ถือค่อนข้างที่จะสูญเสียาการพัดผ้าเกิดการสูญเสียกันนะครับนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวองังคารน,นะครับเลข3อันนี้ค่อนข้างเสียเช่นกัน7กับสหรือหรือเสากับอังคารน,นะค่อนข้างเหนอยเหนื่อย,ยวุ่นวายครับเหมือนทําบุญกับใครแล้วทําทช่วยเหลือกับใครแล้วก็ม่ข้างไม่ประสบความสําเร็จแล้วก็แถมยังสึกว่า ไม่สู้ดีนักด้วยนะครับผมถือว่าเสียมากนะครับสามตัวละสามดวงดาวนี้ถือว่าเสียนะครับถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวพฤหัสบดีนะครับก็คือเลขห้านะครับจับสองตัวสามตัวอยู่ตัวเดียวก็ได้นะครับอาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกๆวันนะครับมีหลากหลายจา์หลากหลายแอดมิที่เชียวชานะครับ แถมยังไม่มีค่าใช้ใจ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมี2ช่องทางเช่นเคยครับช่องทางแรกก็คือลายส่วนตัวนะครับ063 6297451นะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือใต้คลิปนี้นะครับหลายกลุ่มแล้วก็มีเบอร์โทรอีกเบอร์นึงนะครับย้ำมาครับท่าในใดอยากจะเข้าเข้าในกลุ่มนะครับบอกมาจากสารลาหูพารวยขอ,อจหาค้ากับข่าวกับอาจารย์นะครับขอเรียนเชิญนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม